เรียนสมาชิกที่รักทุกท่าน ขณะที่ท่านกำลังประชุมอยู่ ผมไม่สามารถที่จะมาเป็นกำลังใจให้พวกท่านได้ จึงขอฝากความคิดถึงมาถึงทุกๆท่าน และอยากจะเรียน ทุกท่านให้เข้าใจถึงระบบการขายตรง เพราะการขายตรงเนี่ยเป็นอาชีพอิสระ เป็นอาชีพอิสระ แล้วก็เป็นอาชีพที่ มีรายได้โดยไม่จำกัด อาจจะได้เรียนเป็นแสน เป็นล้าน เป็นหมื่น หรือเป็นพันก็ได้ แล้วแต่ความสามารถของท่าน และถ้าท่าน จะ มีอาชีพในการขายตรง ท่านต้องเลือกบริษัท หนึ่งบริษัทต้องมั่นคง สองสินค้าบริษัทต้องดี เพราะถ้าหากว่าสินค้าไม่ดีเมื่อไหร่ ท่านนำไปขายแล้ว ขายเขาครั้งเดียวเขาจะไม่ซื้อท่านต่อ ท่านจะทำการขายยากมาก เพราะฉะนั้นบริษัทแสงสุริยฉัตรสินค้าทุกชนิดเนี่ยเป็นสินค้าจากหมอเส็งทำเอง ผ่านการใช้มาแล้ว เห็นว่าได้ผลดีมาแล้ว เราจึงทำออกมาให้พวกท่านขายนะครับ และโดยเฉพาะคนที่มีอาชีพขายตรง ถ้าท่านสามารถทำได้ อดทนได้ระหว่างปีถึง2 ปีเมื่อไหร่ ท่านต่อไป อนาคตของท่านจะสดใสมาก เพราะท่านจะเก่งในการขาย เพราะคนที่ขายของได้เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อไหร่ ทุกอย่างที่อยู่ในมือท่านท่านจะขายได้หมด เพราะฉะนั้นอาชีพขายตรงเนี่ย เป็นอาชีพที่ เหมาะสำหรับ คนไทยนะครับ หรือเหมาะสำหรับอาชีพคนที่อยากมีอาชีพเสริม แต่ขอให้ทุกท่านยึดอย่างเดียวว่าสินค้าต้องดี อย่าโกหกขาย อย่าเห็นแก่คอมมิชชั่นหรือรายได้ของเรา ท่านต้องมีใจรักสมาชิก ที่ท่านนำมา หรือว่า ลูกค้าที่ท่านนำสินค้าไปขาย ขอให้ทุกท่านเนี่ยยึดหลักนี้เป็นหลัก นะครับ เอาความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหลัก และต่อไปสักระยะหนึ่งท่านจะเห็นผลเลยว่าความซื่อสัตย์สุจริตและท่านที่เป็นคนตรงไปตรงมาเนี่ยจะทำให้ อาชีพของท่านเนี่ย ขยายตัวง่าย และประสบความสำเร็จง่าย ผมเองไม่สามารถจะมาได้ขอฝากสมาชิกทุกท่านเอาไว้นะครับนะฮะอยู่กับหมอเส็งมีแต่ความสุขความร่ำรวย และความสบายใจนะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ยครับผมที่ยังไม่รู้จักผมก็แล้วแต่ หรือเคยรู้จักแล้ว คนที่เคยมาบริษัทหรือยังไม่เคยมาแล้วแต่ ถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยนะอยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาพบผมโดยตรงได้เลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องบริษัทของเรา นะครับ เราเป็นบริษัทขายตรงที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย นะครับ เป็นมีตึกใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ไม่มีบริษัทขายตรงไหนนะครับที่จะลงทุนเยอะๆให้กับสมาชิกแต่มีหมอเส็งเนี่ยมองเห็นพวกท่านเป็นคนสำคัญของหมอเส็ง เพราะฉะนั้นหมอเส็งจะลงทุนไว้ให้ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่กับหมอเส็งคนที่อยู่กับหมอเส็งเนี่ยจะมีหลักมีฐาน นะครับบริษัทเราเปิดมา5 ปีกว่าจริงคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้วสูงมากเยอะมาก ทุกคนที่มาอยู่บริษัทหมอเส็งแต่แรกๆเนี่ยตั้งแต่ มาแต่แรกๆเนี่ยมาตั้งตัวกับหมอเส็งเนี่ยมาแต่มือนะครับ มาแต่มือเงินยังไม่มีหนี้สินเยอะแยะ บางคนกินก็ยังไม่ค่อยมี ค่ารถไม่มีก็มีแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีบ้านมีรถ มีทุกอย่างที่เขาอยากได้ นะครับ จึงถือได้ว่าบริษัทแสงสุริฉัตรเนี่ย หรือบริษัทหมอเส็งเนี่ยสร้างคนเอาไว้เยอะ ท่านจะสังเกตได้เลยว่า ผู้นำของบริษัทหมอเส็งเนี่ยประสบความสำเร็จสูงกว่าบริษัทอื่นทั่วๆไป บริษัททั่วไปเนี่ยบางทีเราดูแล้วเขาประสบความสำเร็จแต่ระยะไม่กี่เดือนแล้วเขาก็จะโรยลงไปไม่มีรายได้แล้วแต่คนที่อยู่กับบริษัทหมอเส็งเนี่ยเวลาได้ มีรายได้เนี่ย มีรายได้ทุกวันเนี่ย5 ปีกว่ารายได้เขาไม่เคยตกเลย มีหลายคนที่อยู่หมอเส็งได้เดือนเป็นล้าน5 ปีมาเนี่ยเขาได้เป็นล้านตลอดเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยได้เงินจากบริษัทหมอเส็งนี่ไปหลายสิบล้าน นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทขายตรงนะครับ หรือท่านอยากมีอาชีพขายตรงนะครับไม่ว่าบริษัทหรือท่านที่มีอยากมีอาชีพขายตรง จะต้อง เลือกให้ถูกต้อง นะครับผมเองเลือกท่านสมาชิกถูกต้องแล้วขอให้ท่านอยู่กับหมอเส็งคอยอยู่นานๆนะฮะขยันหมั่นเพียรนะครับรู้จักเก็บหอมรอมริบนะครับใครมีปัญหาอะไรเนี่ยครับนะครับมาหาหมอเส็งได้มาคุยกันได้นะครับสวัสดีนะครับ